สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าช่างเสริมสวยทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำสีพาสเทลให้ดูนะคะ ซึ่งศีรษะนี้เราจะทำทั้งหมดนะคะ7สีนะคะ เป็นสีพาสเทลทั้งหมดเลยที่เราผสมเอาไว้นะคะ หลังจากเราทำแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าสีพาสเทลทั้ง7สีจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการทำเลย อุปกรณ์ก็มีนะคะกิ๊บหวีอย่าลืมนะคะ แล้วก็ถ้วยย้อมแปรงย้อมนะคะ เราเริ่มสีที่1กันเลย เราจะแบ่งเป็นช่อบางๆนะคะ ทาสุดโคนนะคะ ไม่ให้โดนหนังศีรษะลูกค้า ป้ายสุดโคนไปเลยนะคะ ถ้าสีกองอยู่ที่โคนศีรษะลูกค้าให้เราใช้หวีหางที่เตรียมไว้ เกี่ยออกนะคะ สีพาสเทลที่ทำก็จะเป็นสีไล่ๆกันนะคะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการทำสีพาสเทลหลายๆสีคือ ผ้าเช็ดมือนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำแต่ละสี นะคะ เราก็เช็ดก่อนที่จะไปขึ้นอีกหนึ่งสี ก็ทาไปนะคะ สุดโคน พยายามอย่าโปะหนังศีรษะลูกค้านะคะ กันไว้ ทาชุ่มๆนะคะ เพื่อ สีจะได้เสมอกันนะคะ พอเราเสร็จช่อแรกนะคะ หลังจากเราทาเสร็จแล้วนะคะให้เราใช้ เบอร์เทาเข้มคือ 0/11 ของ Gosen นะคะผสม 22/0 แล้วเราก็ไล่ไปที่โคน นะคะ ไล่ไปที่โคนเพื่อ ไม่ให้โคนติดลายส้ม นะคะทำอย่างนี้นะคะทุกชั้นทุกชั้น แล้วก็ มาเริ่มช่อใหม่นะคะพอมาเริ่มช่อใหม่แล้วก็ทาแบบเดิมนะคะ ทั้งศีรษะ ทิ้งเวลาไว้ 45 นาทีนะคะพอถึง 45 นาทีแล้วเราก็นำนางแบบไปล้างด้วยน้ำเปล่า นะคะ เสร็จแล้วก็มาเป่าไดร์ปกติหลังจากนั้นก็มาดูสีจริงกัน โอเคนะคะหลังจากเราทาทั้งศีรษะแล้วจนช่อสุดท้ายแบบนี้นะคะเราก็ทิ้งระยะเวลาไว้ประมาณ 45 นาทีแล้วก็ไปล้างออกด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะลงทรีทเมนต์ล็อกสีนะคะทิ้งไว้ 5 หรือ 10 นาทีแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะแล้วก็มาเป่าไดร์นะคะแล้วก็จะเห็นสี ค่ะนะคะวันนี้เคสนี้เป็นผลงานนะคะสีพาสเทลนะคะมีเทามีม่วงมีอมชมพูมีน้ำเงินนะคะซึ่งเราทำไว้หลากสีสันนะคะเวลาทำออกมาจะได้ดูเห็นว่ามีความผิวสวยสดงดงามนะคะอันนี้เป็นสีหนึ่งในสีของ Gosen ที่เราภูมิใจเสนอนะคะตัวนี้ เห็นไหมคะ ทำให้ผมลูกค้ามีน้ำหนักนุ่มเงามากนะคะซึ่งสี Gosen ทุกตัวนะคะมีส่วนผสมของเคราตินนะคะกลิ่นหอมนะคะนุ่ม ไม่ฉุนไม่แสบตานะคะ หวังว่าลูกค้าจะพอใจกับสี Gosen นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ